วันนี้เข้าสู่วันที่ 2 แล้วนะครับกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิดรถไฟขนส่งสินค้าเส้นทางหาดใหญ่ปะดังเบซาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาวันนี้เราจึงได้เห็นปฏิบัติการหุ่นยนต์เรียงหน้ากระดานเข้าไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อค้นหาวัตถุระเบิดเพิ่มเติมนะครับขณะที่ทางด้านของแม่ทัพภาค 4 ก็ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้มีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยเส้นทางขนส่งสินค้าหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ก็มีการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรึงกำลังในพื้นที่นอกเหนือจากนี้ยังมีการคาดการณ์บอกว่าผู้ก่อเหตุจริงๆแล้วน่าจะหวังทำลายเศรษฐกิจในประเทศด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับตัวผู้ก่อเหตุนะคะตอนนี้ต้องติดตามตัวกันต่อไปแต่ก็มีกระแสว่าน่าจะพอทราบแล้วค่ะว่าเป็นใครแต่ตัวผู้ต้องสงสัยที่ควบคุมเอาไว้ก่อนหน้านี้1คนปล่อยตัวไปแล้วเพราะว่าไม่ได้พบพิรุธนะคะสิ่งที่จะต้องเร่งทำคือเคลียร์พื้นที่ให้วิศวกรการรถไฟเนี่ยเข้าไปเก็บกู้แล้วก็ซ่อมแซมรางรถไฟให้กลับมาใช้งานได้ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นหุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะนี่ทำหน้าที่แทนคนนะคะเข้าไปในพื้นที่ตรวจสอบเส้นทางรถไฟตรงจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดไปเก็บหลักฐานเก็บวัตถุพยานทุกอย่างที่อาจจะเชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้ก่อเหตุหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนะคะ เป็นเหตุการณ์ลอบวางระเบิดตู้บรรทุกสินค้าขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าขบวน707แล้วก็ทำให้ตู้รถไฟ10ตู้กระเด็นหลุดออกจากรางบางตู้เนี่ยสภาพฉีกขาดนะคะเส้นทางรถไฟขาดสะบั้นแล้วก็มีหลุมลึกด้วยเหตุการณ์เกิดที่ตำบลบ้านโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาอยู่ห่างจากสถานีรถไฟบ้านคลองแงะประมาณ3กิโลเมตร นอกจากที่เจ้าหน้าที่จะหาหลักฐานเพิ่มแล้วนะคะยังเป็นการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ค่ะเคลียร์พื้นที่เพื่อความปลอดภัยสูงสุดเพื่อให้เจ้าหน้าที่การรถไฟเนี่ยจะได้เข้าไปเก็บตู้บรรทุกสินค้าแล้วก็สามารถเข้าไปซ่อมแซมรางรถไฟได้ด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องของการกู้รถไฟและก็ซ่อมแซมรางเนี่ยนะครับเรื่องนี้นายพานุมาตรพรหมโชติวิศวกรกำกับการกองบำรุงทางหาดใหญ่ก็ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ทางหน่วยงานซ่อมบำรุงทางเนี่ยเตรียมเครื่องจักรไว้พร้อมแล้วเข้าไปในพื้นที่เพื่อซ่อมแซมได้ทันทีที่ฝ่ายความมั่นคงอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่ นายรอยูมีมะรอเซะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเดินรถภาค 4 ออกมาให้ข้อมูลเหมือนกันบอกว่าตอนนี้สั่งงดเดินรถไฟใต้3ขบวนคือเส้นทางสถานีรถไฟหาดใหญ่ประดังเบซา2ขบวนและขบวนที่ 46 จากประดังเบซาปลายทางกรุงเทพมหานคร ส่วนคุณผู้ชมที่ซื้อตั๋วเดินทางล่วงหน้าขณะนี้ได้มีการลำเลียงผู้โดยสารไปขึ้นรถไฟที่สถานีหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนจะสามารถเปิดการเดินรถได้เมื่อไหร่นั้นอาจจะต้องมีการรอประเมินสถานการณ์อย่างละเอียดอีกครั้งด้วยนะครับ ส่วนประเด็นของผู้ต้องสงสัย1คนที่ถูกควบคุมตัวมาซักถามตลอดคืนที่ผ่านมายังไม่พบพิรุธและก็ความเชื่อมโยงเจ้าหน้าที่ก็เลยได้มีการปล่อยตัวไป ขณะเดียวกันก็ได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนท่าโพซึ่งอยู่ใกล้เคียงด้วยนะคุณพิมพิมล
ค่ะดังนั้นข้อสงสัยในเวลานี้นะคะคุณผู้ชมพุ่งเป้าไปที่นายอัสมันเปาะเลาะและพวกค่ะเนื่องจากว่ามีข้อมูลจากกลุ่มแนวร่วมที่ถูกจับกลุ่มเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาคือการตรวจสอบข้อมูลจากคนกลุ่มนี้เขาได้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มของนายอัสมันปอเลาะเนี่ยไปสำรวจเส้นทางไปดูจุดลอบวางระเบิดเส้นทางรถไฟสายหาดใหญ่ปะดังเบซาเป้าหมายคือขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าซึ่งการลงมือก่อเหตุนั้นอาจจะเป็นการตอบโต้เพราะว่าแกนนำระดับสั่งการของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมไปในพื้นที่อำเภอเทพาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเข้าไปดูแลจุดเสี่ยงในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสนามบินสถานที่ราชการอนุสาวรีย์สถานีรถไฟนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ มีการวางแผนช่วงเทศกาลต่างๆในช่วง 2 เดือนนี้นะคะโดยเฉพาะความเข้มงวดกับเมืองท่องเที่ยว 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ